ก็มาบูชาขันครูนะครับตอนนี้เรามีความเจต นะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันทุกๆปีนะครับก็ ไปเจิมนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับพราหมณ์เจตนะครับตอนนี้หลวงพ่อเสือนะก็ มานั่งรอศรัทธาท่านสาธุชนญาติโยมนะครับก็มาร่วมกันนะมาขอพรนะครับขอพร หลวงพ่อเสือนะครับ ก็ลงมา บริเวณลานบุญลานธรรมแล้วนะครับตอนนี้ พระคุณเจ้านะครับก็เกือบครบ4 ทิศแล้วที่มานั่งปกนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวเราได้เวลานะครับก็จะขอเชิญประธานจุดธูปเทียนบูชาขอเชิญเลยครับคุณพี่ด้านในเลยครับทางด้านนี้ยังว่างอยู่นะครับนะยังว่างอยู่นะครับก็นำสายสิญจน์นะครับไป ผูกได้เลยนะครับสายสิญจน์ที่อยู่ใน ขันครูนะครับก็จะมีดอกไม้นะครับธูปเทียน ประจำวันเกิดนะครับก็บูชาทำบุญกับทางวัดชัยเคือง
พี่ยา พี่ยาพี่ยา
ชุดละ 99 บาทนะครับ
พี่ยา
เลขมงคลนะครับ
พาหลวงปู่จุดประทัดอยู่ตรงนี้ครับ
บูชาขันครูนะครับขอเชิญครับทางนี้ว่างครับนะครับไม่ต้องเกรงใจเชิญเลยครับนะฮะตอนแดงๆนี่นะครับจับจองได้เลยนะครับแล้วก็นำสายสิญจน์นะครับผูกแบบเชือกกระตุก นะครับไม่ต้องผูกแน่นนะครับเดี๋ยวท่านนำกลับเอาไปบูชานำติดตัวติด้รถนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับตอนนี้พระคุณเจ้าก็ลงมาล้อม
โอ ย ทิปมา ชิก้า กองทิพย์มีไหม บุรี
เขาเรียกว่าพระคุณเจ้าล้อมญาติโยม
ต่อเลย อ๋อมีแล้ว
ล้อมท่านสาธุชนไปหมดแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราก็ได้เวลานะครับอันเป็นมงคลนะก็จะมีสัญญาณนะครับ ครับสำหรับงานพระราชกรรมนะครับประจำปี
จุดประทัดเบิกเลิกนะครับตอนนี้
พุทธศักราช 2563 ของทางวัดชัยเคืองวนารามตำบลเกาะขนุนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปีนี้ก็จัดขึ้นนะครับเป็นปีที่
หลวงปู่กำลังอธิษฐานจิต
19 แล้วนะครับก็เข้าสู่วันที่ 8 ของการจัดงานนะครับก็เหลือเวลาอีก 2 วันนะครับท่านสาธุชนนะครับที่เดินทาง ครับ10,000 นัดผ่านไป นะครับก็ถือว่าเป็นมงคลเลิศนะครับ ที่ทางวัดชาวเครือวนาราม
โน่นพาอยู่บนนู้นถอยลงมา
ตำบล
ถอยลงมา
เรา
เอาดิ
ที่ยิ่งใหญ่นะครับในวันนี้
โน่นอยู่ข้างบนนู่น
เอาดูเลขที่บ้านไอ้ไข่มาหน่อยเด้อ
ดูเลขอะไร
ดูเลขที่บ้านไอ้ไข่มาหน่อย
โน้มลงมาโน้มลงมาโน้มลงมา ไม่ร่วง โน้มลงมาดิโน้มลงมา
หลายตัวเลย นะ หมวดกูไปไหนวะ ไม่รับมุก
เฮ้ยเลขอะไรเทพ เทพเลขอะไร ให้ปู่ก่อน
ถูกให้ลูกคนครับ ออกมาแล้วครับเลขที่ออก เลขที่ออก เลขที่ออก
อ๋อ3 2นะ เลขที่ออก4
63175ครับ
ออกมาแล้วครับ
175
7
7 3 3
631
1
1
และ2 ตัว 7 5 จดไว้ให้ดี
7 5 7 3 1 7 5บ้านเลขที่อยู่ของไอ้ไข่เนี่ย ตาไข่7 3 5 7 5นะโยมนะมีบ้านขายบ้านมีรถขายรถ ถ้ายังไงแล้วมาอยู่กับหลวงพ่อสำลี นะมาอยู่วัดนะ มาอยู่วัด นะครับแต่โยมที่มาแล้วก็เจริญพรโยมนะ
ครับท่านสาธุชนท่านใดนะครับที่เดินทางมาแล้วยังไม่ได้บูชาขันครูนะครับก็ขอเรียนเชิญเลยครับคณะกรรมการเจ้าหน้าที่ของทางวัดชัยเชืองนะครับยินดีต้อนรับนะครับชุดละ99 บาทนะครับตอนนี้ที่นั่งใกล้จะเต็มอยู่แล้วนะครับนะก็ขอเชิญนะครับท่านสาธุชนที่เดินทางมาใหม่ๆนะครับก็ บูชาขันครูได้เลยนะครับชุดละ99 บาทนะครับ นะและมีนะครับปีนี้ก็มีพราหมณ์เจตนะครับคอยเจิมให้กับท่านสาธุชนพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อเสือ นะครับวันนี้ผมก็ไปรับเจิมมาแล้วนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับท่านอาจารย์
สาธุ นายกนะ ก็ถือว่าบารมีครูบาอาจารย์หลายรูปนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นครูบาดวงดี พ่อเตือนใจ พระครูรุ่งเรือง หลวงพ่อสำลีหลวงพ่อเสือพร้อมทั้งพ่อพราม นำพานขันครูมาแล้ว นายโยมก็ผูก เอาเงินกระตุกนะโยมนะเผื่อโยม จะได้แกะ นะจะได้แกะเอาไปผูกข้อไม้ข้อมือ ผูกเรียกมิ่งชิงขวัญ ลูกหลานที่นอนผวา นอนหลับสะดุ้ง นะก็จะได้ เรียกมิ่งชิงขวัญให้กับลูกกับหลานนะโยมนะเอาเงินกระตุกก็จะได้ออกง่ายๆ
ขอเชิญนายกสมชายนะครับ มา จุดเทียนนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะนิมนต์หลวงปู่แสดงธรรมแล้วก็ของดใช้เสียงใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ตอนหลวงปู่แสดงธรรม